suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เหยี่ยวข่าว
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติไทรทองได้รับแจ้งเหตุว่ามีกลุ่มบุคคลได้ลักลอบตัดไม้ยืนต้นตายภายในอุทยานแห่งชาติไทรทอง จึงได้นำกำลังเข้าตรวจสอบ และได้พบกลุ่มคน3คนกำลังใช้เลื่อยโซ่ยนต์ตัดไม้ดังกล่าว เมื่อกลุ่มบุคคลเห็นเจ้าหน้าที่จึงพยายามหลบหนี แต่เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวได้2คน ทราบชื่อคือนายเชิดชัยและนายกิติศักดิ์ พร้อมของกลางเลื่อยโซ่ยนต์1เครื่อง รถยนต์กระบะ1คัน ที่ดัดแปลงมาเพื่อใช้ในการขนไม้โดยเฉพาะ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ากลุ่มผู้ถูกจับกุมได้ร่วมกันวางแผนเข้ามาตัดไม้พะเนียงในพื้นที่ดังกล่าว เนื่องจากเห็นว่าเป็นไม้มีค่าและสามารถนำไปขายได้ราคาสูง เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุมส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจและติดตามตัวผู้ร่วมกระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์